How to get Rich โดย Naval Ravikant episode ที่ 5 ตอนเรียนรู้อย่างไรให้รวย Naval เชื่อว่าการอ่านคือรากฐานสำคัญในการเรียนรู้ ซึ่งคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จทุกคนที่เขารู้จักนั้น ทุกคนต่างก็เป็นนักอ่านกันแทบทั้งสิ้น ดังคำกล่าวที่ว่า คนอ่านหนังสือทุกคนไม่ได้รวย แต่คนรวยทุกคนล้วนแล้วแต่อ่านหนังสือ ดังนั้นการที่คุณจะพัฒนาตนเอง ก็ให้คุณเริ่มต้นที่การสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับตนเองซะก่อน Read what you love until you love to read ความหมายก็คือ ให้เริ่มต้นอ่านในสิ่งที่คุณรัก จนกระทั่งคุณหลงรักในการอ่าน ซึ่งโดยส่วนตัวของ Naval เองนั้น เขาบอกว่าการอ่านเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตนเอง คือหนทางที่ดีที่สุด เร็วที่สุดสำหรับตัวของเขา เหตุผลก็เพราะเขาสามารถพัฒนาการอ่านอย่างรวดเร็วได้ค่อนข้างดี และแม้ว่าตัวของเขาเองจะทำพอดแคสต์ ซึ่งแม้ว่าเราจะสามารถกดเร่ง speed คลิปให้เร็วยิ่งขึ้น 2-3 เท่าได้ก็ตามที แต่มันก็ยังยากที่จะย้อนกลับไปดู และทำไฮไลท์ในส่วนที่มีเนื้อหาสำคัญอยู่ ในขณะที่หนังสือนั้นสามารถทำได้ง่าย และสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว Naval บอกว่าให้คุณฝึกการอ่านจนกว่ามันจะกลายเป็น habit หรืออุปนิสัยในการรักการอ่าน ซึ่งแน่ละว่าการอ่านสำหรับหลายคนที่เพิ่งเริ่มต้นนั้น มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย อ่านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ง่วงเหงาหาวนอน ดังนั้นทาง Naval จึงแนะนำว่า ให้คุณเริ่มต้นอ่านจากนิยายที่อ่านง่ายๆก่อน แล้ว step ถัดไปก็ค่อยเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ ต่อไปก็เป็นหนังสือวิชาการวิทยาศาสตร์ แล้วคุณก็อาจจะต่อยอดเรียนจบสาขาวิทยาศาสตร์ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ให้มันดำเนินไปตามธรรมชาติของตัวคุณ ตามสิ่งที่คุณสนใจ แต่ก็ต้องระวังว่าหนังสือในโลกนี้นั้นมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด และแน่นอนว่าหนังสือที่ไม่มีประโยชน์ก็มีอยู่เยอะแยะเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากคุณไม่เลือกสิ่งที่จะอ่าน คุณก็จะสูญเสียเวลาไปโดยใช่เหตุ ดังนั้นการที่จะทำให้ตัวเรากรองได้ว่า หนังสือเล่มไหนเป็นเล่มที่ควรค่าแก่การอ่านหรือไม่นั้น ก็ให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือที่พูดถึงเรื่องเบสิกสุดๆ เรื่องที่เป็นความรู้พื้นฐานสำคัญในหมวดหมู่นั้นๆซะก่อน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ Business หรือเรื่องของธุรกิจ ก็ให้คุณเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำงานของระบบเศรษฐศาสตร์ของโลกนี้ซะก่อน หรือถ้าหากคุณจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์ขั้นสูง ก็ให้คุณเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือพื้นฐานของฟิสิกส์ซะก่อน ซึ่งถ้าหากคุณมีความรู้พื้นฐานที่ดี โดยเฉพาะในหมวดหมู่ของคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และวิทยาศาสตร์ติดตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหน คุณก็สามารถลุยได้หมด ต่อมาปัญหาที่เรามักจะเจอในห้องเรียนก็คือ หากเรามีพื้นฐานในเรื่องนั้นๆไม่แน่นพอ เช่นในวิชาคณิตศาสตร์ พอเวลาอาจารย์สอนก็จะเริ่มมีสมการและสูตรเยอะแยะเต็มไปหมด พอเราตามเนื้อหาไม่ทัน สุดท้ายเราก็จะถูกทิ้งเอาไว้ด้านหลัง ได้แต่เพียงจดสูตรตามบนกระดานดำ โดยที่ไม่ได้เข้าใจที่มาที่ไปของสมการดังกล่าว ในขณะที่ตัวอาจารย์นั้นก็มีพื้นฐานที่แน่นอยู่แล้วทำให้เวลาที่อธิบายสูตรสมการต่างๆ พวกเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งอธิบายเบสิก ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า อย่างตึกระฟ้า พวกสูตรสมการต่างๆที่อยู่บนหอคอยนั้น มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากตึกนั้นมีพื้นฐานโครงสร้างของตึกที่ไม่ดีพอ ดังนั้นการที่เราท่องจำสูตรสมการต่างๆ มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากเราไม่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องดังกล่าว แต่ในขณะที่หากเรามีเบสิกที่แน่นแล้ว ต่อให้คุณเจอหนังสือเล่มไหน คุณก็สามารถอ่านได้หมด สามารถซึมซับมันได้ และสามารถพิจารณาได้ว่า เนื้อหาในหนังสือเล่มใดที่มีเนื้อหาที่ถูกต้อง หรือเล่มใดมีเนื้อหาที่ผิดเพี้ยนไป และข้อดีอีกอย่างในยุคนี้ก็คือ คุณสามารถเข้าถึงเนื้อหาดีๆผ่านโลกอินเทอร์เน็ต ที่มีเนื้อหาให้คุณเสพมากกว่าหอสมุดแห่งชาติซะอีก โดยวิธีการศึกษาตามธรรมชาติของมนุษย์เรานั้น จริงๆแล้วเราควรเรียนรู้แบบเด็กๆ ที่เด็กๆนั้น เวลาที่พวกเขากำลังเรียนรู้อะไรบางอย่าง พวกเขาก็จะเริ่มต้นจากการถามนู่นนี่นั่นคืออะไรเต็มไปหมด นั่นคืออะไร นี่คืออะไร โน่นคืออะไร ในขณะที่ระบบการศึกษานั้น กลับไม่ค่อยเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้ถามมากนัก เพราะเน้นไปที่การออกคำสั่งให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ตามกฎระเบียบของโรงเรียนซะมากกว่า เพื่อที่เวลาเรียนจบแล้ว ก็จะได้เข้าไปเป็นแรงงานในระบบที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของโรงงาน โดยไม่ค่อยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากมายสักเท่าไหร่นัก และการที่เราจะมีพื้นฐานที่ดีได้นั้น Naval บอกว่า เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของ logic หรือตรรกะ หลักคิด วิธีคิด บวกกับหลักของคณิตศาสตร์ จะทำให้เราสามารถเข้าใจหลักคิดและวิธีการในเรื่องพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ได้ และเมื่อคุณเข้าใจกระบวนการและหลักการของวิทยาศาสตร์ได้ คุณก็จะสามารถวิเคราะห์และแยกแยะได้ว่า ข้อมูลใดเป็นจริง ข้อมูลใดเป็นเท็จ ในระหว่างที่คุณกำลังอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่ และแม้ว่าการอ่านหนังสือในช่วงแรกๆ มันออกจะช้าไปสักหน่อย แต่เมื่อคุณเริ่มอ่านเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ไปสัก 30-50 เล่มแล้ว มันก็จะลื่นไหลไปอย่างรวดเร็ว ดังที่บรูซลีเคยกล่าวเอาไว้ว่า เขาไม่เคยกลัวคนที่เตะได้หมื่นท่า แต่เขากลัวคนที่เตะท่าเดียวหมื่นครั้งมากกว่า โดยความหมายก็คือ Naval บอกว่าการอ่านหนังสือเป็นหมื่นหมวดหมู่ ไม่เท่าอ่านหมวดหมู่เดียวหมื่นครั้ง เพราะการโฟกัสอ่านแค่หมวดหมู่เดียว มันจะทำให้เรามีข้อมูลแทบจะทุกด้านของเรื่องนั้นๆ จนมีความเชี่ยวชาญในระดับสูง และทักษะที่ถือได้ว่าเป็นทักษะที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในโลกยุคปัจจุบัน จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 5 ทักษะดังนี้ก็คือ ทักษะที่ 1 การอ่าน ทักษะที่ 2 การสื่อสาร ทักษะที่ 3 คณิตศาสตร์ ทักษะที่ 4 การโน้มน้าว และทักษะที่ 5 การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งทักษะดังกล่าวที่ว่ามานั้น เมื่อพัฒนาแล้ว เราจะสามารถใช้พลัง leverage จากมันได้แบบฟรีๆ ความหมายก็คือทำน้อยแต่ได้มาก ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีทักษะสื่อสารที่ดี บวกเข้ากับทักษะการโน้มน้าวและการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ตัวคุณเพียงคนเดียวก็สามารถเข้าถึงผู้คนนับพันล้านคนทั่วโลกได้ โดยมีต้นทุนแทบจะเป็นศูนย์ ส่วนการเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจ แค่เรียนรู้ภายในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว มันไม่มากพอ การเรียนรู้ผ่าน Case Study หรือกรณีศึกษาจากธุรกิจต่างๆ มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวอันน้อยนิดมากที่จะมีผลในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งการที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น Naval บอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้น จนกว่าตัวคุณจะลงไปเล่นในสนามนั้นจริงๆ อย่าอ่านหรือท่องตำรามาเพียงอย่างเดียว แต่จงเรียนรู้การผ่านการลงมือทำหรือ Learning by doing โดยเขายกตัวอย่างว่า หากคุณจะเล่นเกมสักเกมให้เก่ง คุณไม่สามารถเก่งได้เพียงแค่อ่านจากตำรา คุณจะต้องลงเล่นเกมนั้นจริง ๆ ด้วย เพราะต่อให้คุณรู้ทฤษฎีหรือกฎการเล่นเกมนั้นๆ ดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่สามารถเอาไปใช้ในสนามจริงได้ รู้ไปมันก็เท่านั้นเอง แต่ต้องระวังเอาไว้ว่าจำนวนชั่วโมงนั้นก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะเก่งขึ้น หากสิ่งที่คุณทำนั้นมันเป็นเรื่องจำเจซ้ำซาก และไม่ค่อยส่งผลต่อการเติบโตของธุรกิจสักเท่าไหร่นัก เช่น หากคุณเปิดร้านค้าปลีก คุณตื่นมาคุณก็จัดเรียงของ เช็คสต็อก เช็คสินค้า รับของส่งของ สั่งซื้อสินค้ามาไว้ในคงคลัง ต่อให้คุณทำมันเป็นพันเป็นหมื่นชั่วโมง มันก็อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้น แต่หากคุณตื่นขึ้นมาในวันใหม่แล้วลองทำการตลาดแบบใหม่ๆดู ถ้าการตลาดแบบที่ 1 ไม่ได้ผล ก็ลองแบบที่ 2 แบบที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดๆหนึ่ง คุณก็จะมีความรู้แบบก้าวกระโดด เพราะคุณได้ทดลองทำในสิ่งใหม่ๆ แต่ก็ยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของ Marketing หรือการทำการตลาดเพียงเรื่องเดียว คุณวนเวียนกับเรื่องของ Marketing นับพันนับหมื่นชั่วโมง จนคุณมีความเชี่ยวชาญในการทำการตลาดอย่างยอดเยี่ยม ที่ส่งผลให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างมหาศาล และก็จบกันไปกับใน episode ที่ 5 ในซีรีส์ How to get Rich โดย Naval Ravikant แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ